สวัสดีค่ะลูกค้า เดี๋ยววันนี้จะพามาชม รีวิวการทำงานของรถไถคูโบต้า บี สองสี่สองศูนย์ ค่ะ คันนี้สวยมากค่ะ เป็นรถไล่เดิมๆเลย นะคะ จะไปดันแล้วก็ถ่ายให้ดูค่ะ เพิ่งเก็บงานเสร็จค่ะลูกค้าคันนี้ ไปใช้ในสวนในไร่ค่ะ เข้าร่องอ้อยร่องมันได้ค่ะรุ่นนี้ อุปกรณ์ก็จะได้ใบมีดด้านหน้าผ่านพวนตาช้างค่ะ รุ่นนี้เป็นระบบ โฟร์ wheel นะคะ สี่คูณสี่ ค่ะ เป็นพวงมาลัย power ค่ะ บี สองสี่ ดันได้ไถได้ค่ะ สบายเลย คันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ เปิดราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสน แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เก็บงานให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ไปใช้งานได้เลย เสียงดีค่ะ เครื่องนิ่ม เสียงนิ่มค่ะ คันเล็กๆน่ารักค่ะ ลูกค้าเข้าร่องอ้อยร่องมันได้ หรือว่าใช้ กับเครื่องตัดหญ้าในไร่ในสวนได้ค่ะ นะคะ เปิดราคาขาย ถูกๆไปเลย อุปกรณ์สองชิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ส่งฟรีภายใน สามร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบนะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสี่ ค่ะ ค่ะ ก็ได้ชมวิดีโอการทำงานไปแล้วนะคะ สนใจรถไถ บี สองสี่สองศูนย์ ปี ห้าสี่ เล่มเอกสารครบ โทรสอบถามแม่ค้าได้ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเราที่ขอนแก่นค่ะ ก็จะได้อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพวนตาช้าง ก็ไฟท้ายนี่แม่ค้าสั่งศูนย์คูโบต้าให้ใหม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ก็รุ่นนี้ก็ปั่น พี ที โอ ได้ค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการรีวิวรถไถ บี สองสี่สองศูนย์ เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ